ลำดับต่อไปจะเป็นการแข่งขันเรือที่เที่ยวที่ 5 สายเอประเภท 8 ใบพาย โอเพนทั่วไป เทพขุนหลวงแก้วมณีรับผิดชอบลูกน้ำสีแดง สาวน้อยอินทิรา ลูกน้ำสีเงินครับท่านผู้ชม
เอาแล้วเอาแล้วท่านผู้ชมครับ บอกแล้วว่าปีละครั้งครับท่านผู้ใหญ่จัดให้ อันเมียเราซื้อหยังเกาะ
ฮะลาดา
นี่ละคอยสิบ่ได้เงินค่าผ้ากันย้อนจำซื้อบ่ได้ละเรามาว่าเอาขอเอาพระมาแน่พระมาแน่ว่า
ฮะ
พระผมองค์ละ 2,500 แม่ เอามาก่อน3 องค์จังว่ากันว่าสั่นสงสัยยันในหักค่าเลขอยู่เมื่อนี่ เจรดานั่น กับผู้ใหญ่หยังเกาะ
ผู้ใหญ่อุสา
ผู้ใหญ่อุสานี่เพราะว่าเราบริจาคเลือดแทงเข็มเข้าไปปั๊บพันมากเลือดไหลครับเลือดแล่นออกมามีแต่เลือดกับสีแดงกับสีน้ำเงินแล่นน้ำกันลุยลายลุยลายอยู่
เอาเลือดนี่ยังคือสีแดงกับสีน้ำเงิน
เพิ่นมักเลือดไหลแล้ว
เป็นรูน้ำออกมาเลย
แล่นเป็นรูน้ำออกมาสีแดงกับน้ำเงินสลับกันไปบาดนี้พยาบาลก็พักเอาแล้วครับตอนนี้ผู้ใหญ่อุตสาออกมาแล้วแดงกับน้ำเงินคู่ขี้สูสีเลือดใส่กรุ๊ปเอกับกรุ๊ปโอมาดูซิว่าตอนนี้กรุ๊ปโอ
แสดงนางพยาบาลอาจจะเป็นจิ๊กอาจารย์เชิดก็ได้
โอ้ยเป็นกิ๊กคอน ดาบชิดผุน
ว้าย ตายแล้วลดตำแหน่งมาหันกับผู้ช่วยคุณสาบริกดาบชิดอีกแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้วคุยกันไม่ลงตัวแล้ว ยิ่งรอบลึกๆยิ่งมันแต่ตอนนี้ใครไลฟ์สดพลอยสวยแพรใส ตอนนี้แจกพระองค์หลวงปู่มหาศิลารุ่นแรกนะครับขององค์หลวงปู่มหาศิลายันล่างหลังยันด้านหลังนั้นครอบจักรวาลใครที่ลงสสสจลงนายกเอาไปจากเจยังลิตาบ่ เจรัตดานี่เอาไปแล้วประสบผลสำเร็จเบิดครับงวดที่ผ่านมาบองหันครับรางวัลที่หนึ่งครับ เกือบไม่ถือ
ออก บ่ได้
ยัง
บ่ได้
ออก
น้ำแข็ง
ออก
โซดา
ออก
เจดาบอกออกปลาหมึก
โอ้ยมันก็ได้โคบพวดนะไม่ได้ย้ายเดี๋ยวไปแล้วยิ้มไว้
มันถือกินไหม
ชุ่มโมเนี่ยชุบพากันมาแต่ใสมาหมดมาพอกันแท้ว่าสั้น
มาแต่คนละบ้านไม่ไงมาพอกันอยู่กลางทางคือ
ผู้แรกๆเป็นตำรวจมันกินข้าวกำมันขึ้นแหล่แท้ว่าสั้น
ผู้สองมาขาวเนี่ยมันเป็นคู่บ่พะนะ ผู้ใครเนี่ยประธานสภานี่ละ
แต่เจ้าของ
ผู้เพิ่นยกกลาง
ผู้เพิ่นยกกลาง
เอาแล้วเว้ย เที่ยวที่5ประเภทโอเพน
เพน
คุยกันไม่ลงตัวแล้ว
ไม่ลงตัว
หลวงปู่ศิลาจะอยู่กับใครขอให้กดเชียร์แล้วก็ทายผลมาแค่1คนต่อ1ชื่อเท่านั้น ใครทายมากกว่านั้นไปรับอยู่ที่เขมร
วายข่อยบ่ไปเขาย่านระเบิด
ขาที่7แล้วแม่
ขาที่7แล้วแม่
ว่าจะเป็นพระอยู่ไซก็สิไป
ส่วนคุณไหลดาบอกว่า
อกมาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละเว้ยเอาละวานี่นะครับคือความมันระดับ5ดาว1ปีมี1ครั้งที่พี่น้องชาวท่าบาลาดร่วมมือร่วมใจกันก็ขอกราบขอบพระคุณครับมีท่านถึงมีเรามาดูในเที่ยวที่5นี้เพศการแข่งขันประเภทโอเพนมาจากฐานที่ต่างที่ต่างที่ต่างแดนมาดูที่ว่าเทพขุนหลวงแก้วมณีเทพขุนหลวงแก้วมณีเทพขุนหลวงแก้วมณีดองน้ำสีแดงพร้อมกับสาวน้อยอินทิราสาวน้อยอินทิราพี่น้องจากร่มน้ำสีน้ำเงินมาดูที่ว่าตอนนี้ต่างคนต่างคู่ต่างคนต่างขี้ต่างคนต่างพายต่างคนต่างหนีต่างคนต่างพายกูหอยปลาหลีบหนีไปมาดูที่ว่าตอนนี้51 51จะเหลือพ้นเหลือไม่พ้น
เอาละครับท่านผู้ชมจะไปถึงไหนต้องถามว่าตอนนี้ว่ายังไงโอ้โหเอาไงกูกินตัวที่ต้องลงมาตัวนี้แก้วมาดีกับอินทิราจะเบียดกันมาชูเอาเนี่ยไม่มีการเราส่งไม่ได้เปรียบเสียเปรียบเอาอัดขึ้นมาหน่อยลองน้ำแดงออกมามีเท่าไหร่มีเท่าไหร่อินทิราจะนี้แก้วมานีมีที่เอาตัวที่อีกประมาณ100เมตรจะเข้าสู่ใจเหลือมเขาแล้วอินทิราเบียดมาอินทิราจะหนีจะที่ตรงไหนจังไปเป็นลำใจยิ้มแล้วก็มีกูกินตัวที่หูแต่หัวแต่ต่อแต่ต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างไปแล้วสุดท้ายก็
สาวน้อยแซงสาวน้อย
แซง จ่าแซง
สาวน้อย
จ่าแซง
สาวน้อย
จ่าแซง
สาวน้อย
จ่าแซง
และแล้วก็เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย เอาแล้วเอาแล้วอะไรจะเกิดมันก็เกิดครับท่านผู้ชม
ต่อไปเป็นการประกาศผลการแข่งขันประเภทเรือโอเพ่นในเที่ยวที่ 5 ระหว่างลุ่มน้ำแดง เทพขุนหลวงแก้วมณีพบกับ ร่องน้ำสีน้ำเงินสาวน้อยอินทิราคณะกรรมการตัดสินให้ร่องน้ำสีน้ำเงินสาวน้อยอินทิราเป็นฝ่ายชนะครับ